ตำนานแก้วขนเหล็กคุณวิเศษและก็พลังศักดิ์สิทธิ์แห่งธรรมชาตินะครับ แก้วขนเหล็กเป็นวัตถุธาตุที่หายากประกอบด้วยคุณวิเศษและก็เทวาอารักษ์ประจำแก้ว สามารถป้องกันคุณไสยภูตผีปีศาจสิ่งร้ายๆ และก็ป้องกันตัวกันภัยได้ ทั้งยังทำให้ผู้ที่ถือครองแก้วนะครับมีโชคลาภ แล้วก็เสริมบารมีเพิ่มขึ้นอีกด้วย แก้วหรือรัตนมณีที่เกิดจากธรรมชาติมากมายนั้น มีความเชื่อมาแต่โบราณโบราณว่า แต่ละชนิดก็จะมีคุณสมบัติพิเศษ และก็มีเทวาอารักษ์คอยคุ้มครอง ถึงขนาดมีการรจนาบรรดาแก้วมณีต่างๆขึ้นเป็นนวรัตน์หรือว่านพรัตน์นั่นก็คือแก้ววิเศษเก้าประการ อันได้แก่เพชรดีมณีแดง เขียวใสแสงมรกต เหลืองใสสดบุษราคัม แดงแก่กำโกเมนเอก สีหมอกเมฆนินการ มุกดาหารหมอกมัว แดงสลัวเพทาย สังวานสายไพฑูรย์ นอกจากนี้ก็ยังมีแก้วมณีมีค่าอีกหลายชนิด มักนิยมนำมาทำพระพุทธรูปพระเครื่อง หรือว่าเครื่องประดับเช่นบุตรน้ำทองสีเหลืองใส เพชรน้ำต้นนะครับ หรือว่าจุ้ยเจียสีขาวใส บุตรน้ำแดงสีเขียวอ่อนเป็นต้น แก้วขนเหล็กนะครับจัดเป็นรัตนมณีประเภทหนึ่ง พบมากทางภาคเหนือ มีลักษณะคล้ายกับโป่งขามเกิดขึ้นจากธรรมชาติ เป็นหินแก้วที่มีความใสอยู่ในตัว มีสภาพเหมือนร็อกคริสตัลหรือว่าคริสตัล เป็นภาษากรีกโบราณแปลว่าก้อนน้ำแข็งที่ถูกประดิษฐ์โดยเทพเจ้า คัมภีร์โบราณเรียกรวมอยู่ในกลุ่มแก้วสหชาติ บางก็เรียกว่าแก้วสามกษัตริย์หรือว่าแก้วสุวรรณสาม เนื่องจากภายในมีสายแร่หลากสี ประกอบรวมกันเป็นรูปลักษณ์ต่างๆ ลักษณะพิเศษเฉพาะก็คือ เมื่อมองลงไปในเนื้อที่ขาวใส จะเห็นเส้นสายเล็กๆคล้ายกับเข็มหรือว่าเส้นผม พุ่งสวนกันไปมา แต่มักจะมีสีใครสีมัน ไม่มีการสลับสี บางเม็ดมีเส้นสีทองจะเรียกว่าเส้นไหมทอง เพราะดูเหมือนเส้นไหมวิ่งภายในเนื้อแก้ว มีความงดงามมาก สีเงินเรียกว่าไหมเงิน สีฟ้าเรียกว่าไหมฟ้า ถ้าเป็นสีแดงหรือว่าสีน้ำตาลก็จะเรียกว่าไหมนาค หรืออาจจะพบสีอื่นๆอีก สายแร่ที่ปรากฏมีลักษณะคล้ายใยนำแสง ที่คนโบราณเชื่อว่าสามารถสื่อนำความศักดิ์สิทธิ์ให้แพร่กระจายไปรอบๆได้ มีผู้วิเคราะห์ว่าอาจจะเป็นสายแร่รูไทต์หรือว่าสายแร่ธาตุไทเทเนียมนะครับ ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่มีค่ามาก แก้วขนเหล็กนะครับมีมากมายหลากหลายชนิดที่ขึ้นชื่อและก็เป็นที่นิยมก็คือแก้วพิรุณแสนหา เป็นสีขาวใสภายในมีสายแร่เหมือนสายฝนตก แก้วนางขวัญหรือว่าแก้วจอมขวัญ มีสีม่วงดอกตะแบก ค่อนข้างใสมองเห็นเส้นสายเป็นริ้วภายใน คนโบราณนิยมนำมาถวายเป็นพุทธบูชา แก้วหมอกมุงเมืองมีสีขาว ภายในมีลักษณะเหมือนหมอกหรือว่าเป็นสายใสๆ แพร่กระจายคล้ายเส้นในก้อนน้ำแข็ง และก็แก้วกาบที่ใสมองเห็นกาบสีขาวอยู่ภายใน นอกจากแก้วขนเหล็กที่มีสีขาวใสแล้ว ยังมีแก้วขนเหล็กบางชนิดที่มีขาวขุ่นๆนะครับ คล้ายกับมีหมอกหรือว่าน้ำนมผสมอยู่ภายในเนื้อ แต่ก็ยังสามารถเห็นสายแร่วิ่งเป็นริ้วๆ หรือว่าแผ่กระจายอยู่ภายใน แก้วชนิดนี้โบราณจารย์นะครับ ก็เรียกว่าแก้วขนเหล็กตัน คนโบราณมีความเชื่อว่าแก้วขนเหล็กเป็นวัตถุธาตุที่หายาก ประกอบด้วยคุณวิเศษแล้วก็เทวาอารักษ์ประจำแก้ว สามารถป้องกันคุณไสยภูตผีปีศาจ สิ่งร้ายๆ และก็ป้องกันตัวกันภัยได้ ทั้งยังทำให้ผู้ที่ถือครองแก้วมีโชคลาภ และก็เสริมบารมีเพิ่มขึ้นด้วย จึงนิยมนำมาทำเครื่องรางของขลัง หรือว่าประกอบทำอัญมณีเครื่องประดับพกติดตัว เช่นหัวแหวนจี้ห้อยคอหรือว่ากำไล หรือบางคนถึงขนาดฝังเข้าไปในร่างกายก็มี ในตำราโบราณนะครับก็กล่าวว่าแก้วขนเหล็กใสเป็นแก้วตัวผู้ส่วนแก้วขนเหล็กตันที่มีสีขาวขุ่นเป็นแก้วตัวเมีย เมื่อนำมารวมกันก็จะส่งประสิทธิภาพเกื้อหนุนจุนเจือ เกิดเป็นพลังอันศักดิ์สิทธิ์ของธรรมชาติ ทำให้ผู้พกพาติดตัวเกิดความเจริญรอดพ้นภัยพิบัติ อีกทั้งป้องกันคุณไสยภูตผีปีศาจต่างๆอย่างดีเยี่ยม ถ้าสวมใส่เป็นประจำก็จะช่วยในเรื่องสุขภาพอีกด้วย ณ ปัจจุบันก็ได้รับความนิยมและก็แสวงหาพกพากันมาอย่างกว้างขวาง เพื่อคุ้มครองป้องกันและก็ส่งเสริมโชคลาภด้วยนะครับ